Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต เปิดตัวรถยนต์ Freestyle Crossover อเนกประสงค์ All New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Skyactiv ใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ มองโลกมุมใหม่ อิสระไร้ขีดจำกัด โดยเป็นรถที่ใช้เทคโนโลยี Skyactiv โมเดลรุ่นที่ สี่ ที่มีการเปิดตลาดเข้าสู่ประเทศไทย ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ใช้ชีวิตอย่างมีไลฟ์สไตล์ ตอบสนองความต้องการของการใช้ชีวิตทั้งในเมืองและนอกเมืองที่มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
ครับก็ในส่วนของเอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเอ่อมีความสำคัญกับเอ่อ Mazda ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะแล้วครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เปิดตัวรถ Generation ล่าสุดของเราเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยี Skyactiv นะครับเริ่มต้นมาจาก Mazda เอ่อ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ Mazda สาม แล้วก็มา Mazda สองเนี่ยแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ สี่ นะครับก่อนหน้าที่เราจะเปิดตัว ซี เอ็กซ์ สาม ในวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะครองส่วนแบ่งการตลาดได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าโดยถ้าเกิดเรามองเฉพาะอ่าตัวรถยนต์นั่งเนี่ย Mazda เนี่ยมา Market Share ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นการตอบรับที่ดีมากนะครับในตลาดกับรถยนต์นั่งของ Mazda โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเทคโนโลยี Skyactiv นะครับซึ่งการมาของ ซี เอ็กซ์ สาม ในในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่า Mazda เนี่ยสามารถที่จะเอ่อต่อยอดนะครับของการเอ่อเป็นผู้นำในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเอ่อรถยนต์นั่งในตลาดประเทศไทยนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทดลองขับ All New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ได้แล้ว ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ